โดยที่เทศบาลตำบลกุดหว้า อำเภอกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ผู้เข้าร่วมเสวนา กะจะมีนายปราชญาอุ่นเพชรวรกรนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายสุรพลมิ่งชัย ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาฬสินธุ์ นายแสวงอุดรัก นายกเทศมนตรีตำบลกุดหว้า นายชัดชัย วิรุธวรวุฒิ ประธานหอการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ นายสุคนท่าจันโทมุก รองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์ นายสุเนศทองคำ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ และก็มีนายอุทัยสิงห์ทอง พัฒนาการจังหวัดกาฬสินธุ์ ดำเนินการเสวนา และก็มีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนในพื้นที่ของอำเภอกุชินารายณ์เข้าร่วม เพื่อที่จะขับเคลื่อนเรื่องของยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดตามโครงการประชาสัมพันธ์ยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวของจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองค่ะ
โดยงานนี้นะครับนายปรัชญาอุ่นเพชรวรากรนะครับผมรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นก็ได้เว้าถึงการท่องเที่ยวในเทื่อนี้นะครับว่าแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดกาฬสินธุ์นี่มีหลากหลายแห่งนะครับพี่กุ้งครับ
ค่ะ
บ่ว่าสิเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์วัฒนธรรมประเพณีและแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติหรือที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองการประชาสัมพันธ์ผ่านระบบออนไลน์เครือข่ายสังคมจึงถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ควรได้รับการพัฒนาให้ทันสมัยขึ้นให้ทุกกลุ่มทุกวัยทุกอาชีพนี่หันมาให้ความสนใจในการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเกี่ยวกับจังหวัดของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับในขณะที่ผู้เข้าร่วมเสวนาพร้อมกันให้การสนับสนุนและส่งเสริมการท่องเที่ยวในส่วนที่ตนเกี่ยวข้องนั่นเองนะครับทั้งการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเพื่อสร้างรายได้ให้กับจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองนะฮะจากการท่องเที่ยวและการจำหน่ายสินค้าโอท็อปและผลิตภัณฑ์ชุมชนเป็นต้นนะครับดังนั้นจึงขอให้ชาวกาฬสินธุ์เป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่สิเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองครับ